สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ในวันนี้นะครับ กับศิลปินน้อยของเราเนาะ เป็นภาพจนชินตาแล้วแหละ นี่คือ ซุปเปอร์สตาร์ที่โด่งดังจริงๆ ในโลกแห่งความเป็นจริงในยุคนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับนั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่เนาะชีวิตดั้งเดิม เคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันน้องจะโด่งดังคับฟ้า ทั่วไทยรู้จักน้องกันหมดนะครับ แต่น้องก็ยังคงใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ และสิ่งที่น่าชื่นใจจริงๆเลยสำหรับผู้ที่ได้พบได้เห็น เป็นสิ่งที่ บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยรักนะครับรักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งไม่มีการสร้างภาพไม่มีการ เตรียมอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็นภาพจริงๆ ทุกครั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งได้กลับมาบ้านนะ จะมีบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยที่ชื่นชอบ ที่รักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จะมากันมาหากันหลั่งไหลกันมาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพื่อมาพบมาเจอ กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาให้กำลังใจ บางคนก็มาซื้อเสื้อเนาะเป็นที่ระลึกบางคนก็มาขอจับมือ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันนะครับบางคนก็ให้มาลัย มันเป็นสิ่งที่เห็นจนชินตานะครับสำหรับศิลปินรากหญ้าคนนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งผมเกิดมา จนแก่ป่านนี้นะครับผมก็ไม่เคยพบเคยเจอที่ไหนมาก่อน ที่เหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋ง ศิลปินท่านนี้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นอะไรที่ ใครเห็นใครก็ต้องหลงรักน้องนะครับ การใช้ชีวิต กิริยามารยาทต่างๆนะครับ ใครเห็นเขาก็ต้อง หลงรักเด็กคนนี้นะครับ ไม่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะไปที่ไหนจะมีบรรดา FC ต่างๆนี่มาให้กำลังใจมากมายเลยนะครับ วันนี้ก็มี FC เต็มนะครับมาหลั่งไหลกันมาหาน้องอุ๋งอิ๋งที่บ้านนะครับช่วงน้องอุ๋งอิ๋ง กลับมาบ้านมาพักผ่อนนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยกับศิลปินท่านอื่นๆเนาะ ไม่รู้ว่า FC ทุกท่านเคยเห็นเหมือนผมไหมมีความคิด เหมือนกับผมคิดไหมครับ ทุกเช้านี่ผมจะต้องส่ง ก็ไปดูคลิปของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งไปส่งดูน้องอุ๋งอิ๋งว่าวันนี้ทำอะไรนะครับ ทุกๆเช้านะครับ ไม่รู้ทำไมผมชอบดู ดูแล้วมันมีความสุขอยากจะรู้ว่าวันนี้น้องทำอะไรบ้างตื่นเช้ามากินข้าวกับอะไรทำอะไรนะครับ มันเป็นภาพ มันเป็นความสุขนะครับที่เราได้ดู ได้เห็นศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับได้เห็นเขาสักนิดหนึ่งทำให้เรามีความสุขนะครับไม่รู้ว่า FC ทุกท่านจะเหมือนผมไหม นะครับ เป็นภาพจนชินตา ที่มีบรรดา FC ต่างๆมาหาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่ว่าจะไปงานแสดงไปหน้างานไปถึงหน้างานที่ทำการแสดงที่ไหนก็ตามนะครับก็จะมีบรรดาพ่อๆแม่ๆ FC นี่รอน้องอุ๋งอิ๋งเต็มนะครับ มาถ่ายรูป มาขอลายเซ็นมาให้มาลัย ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเองก็มีความสุขใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเวลาได้พบได้เจอกับบรรดา FC ของตนเอง นะครับ เป็นภาพที่ใครๆได้เห็นแล้วมันก็อดที่จะปลื้มใจแทนลูกสาวไม่ได้นะครับ ที่ลูกสาวนี่มีแต่คนรักคนเอ็นดูนะครับ ใครบ้างไม่รักไม่ดูก็ไม่รู้จะว่าไงครับกิริยามารยาทต่างๆการตอบคำถามสื่อการพูดการจา ไม่เคยระรานใครเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะครับ ไม่อิจฉาริษยาใครใดทั้งสิ้นนะครับ จิตใจน้องนี่ใส นะ เป็นนางฟ้าน้อยนะครับเป็นศิลปินท่านเดียวจริงๆเลยในยุคนี้ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกแล้วครับศิลปิน ซูเปอร์สตาร์ เข้ามาอยู่วงการหมอลำปีกว่าๆนะครับ มีชื่อเสียงก้องระบือทั่วไทย แล้วก็มีบรรดา FC รักมากที่สุดเลย มาลัยต่างๆนี่ก็อันดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งไม่เคยปรากฏให้เห็นที่ไหนมาก่อน เลยนะครับ ผมไม่เคยเห็นจริงๆเพิ่งมาเห็นตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเป็นอะไรหลายๆอย่างหลายๆสิ่งนะครับที่ทำให้ เรานี่เฝ้าดูแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงนะของโลก ยุคปัจจุบันนะครับโลกโซเชียลนะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นวัฒนธรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งและก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งที่ร่วมกันสร้างขึ้นมานะครับ เป็นสิ่งที่น่ารัก เห็นแล้วก็ อดที่จะชื่นชมไม่ได้นะครับสำหรับเด็กน้อยคนนี้ เด็กบ้านๆนะครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน ซึ่งปัจจุบันนี้น้องประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยนะครับ อย่างที่ไม่เคยมีนางเอกหมอลำรุ่นพี่คนใดทำได้เหมือนกับอย่างน้องเลยนะครับปัจจุบันนี้ หาไม่ได้จริงๆไม่รู้นะผมใครจะว่าผมอวย ก็สุดแท้แต่ท่านนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นทุกวันเนี่ย ผมเฝ้าติดตามดูน้องอุ๋งอิ๋ง ว่า แต่ละวันนี่น้องจะพบอะไรบ้างดู มันเพลินตาครับเห็นแล้ว มันมีความสุขที่ได้พบได้เห็น บ้านฮักต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งนี่มากที่สุดเลยนะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพียบ ซึ่งมันไม่เคยปรากฏกับนางเอกหมอลำหรือว่าพระเอกหมอลำท่านใดเลยนะครับ ในอดีตที่ผ่านมา มันไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงๆนี่แหละครับผมถึงเรียกว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่มาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับวงการหมอลำบ้านเรานะครับ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆว่าเด็กคนนี้ เขามีอะไร ถึงดึงดูดผู้คนมากมายเข้ามาหานะครับ ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC รัก ผมคิดว่าน่าจะมีสิ่งเดียวที่น้องอุ๋งอิ๋ง ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ FC รัก ก็คือการเป็นตัวของตัวเอง การใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับซื่อๆใสๆที่สื่อหรือว่าจะพูดอะไรออกมามันออกมาจากจิตใจของน้องโดยตรงนะครับ ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยนะครับ คือเสน่ห์อันงดงามของน้องอุ๋งอิ๋ง ที่กลุ่มหัวใจบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC แล้วก็บ้านฮักต่างๆที่หลงรักน้องและเอ็นดูน้องคอย support น้องตลอดเวลานะครับ นี่แหละครับบุญบารมี มัน แข่งขันกันไม่ได้จริงๆครับ บุญมาวาสนาสูงบุญใครก็บุญมันวาสนาใครก็วาสนามันนะครับ ไม่มีใครที่จะแข่งขันกันได้ เรื่องของบุญวาสนานะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงนะครับ